โชว์
ครับ
อุ้ยกำลังใจเยอะมาก
กำลังใจเยอะเหมือนเดิมเลยครับผมแล้วก็ดีใจมากๆที่ได้กลับ ไปอีกรอบนะครับแล้วก็จริงๆพี่ว่า คือทุกๆครั้งที่ไป festival อะไรอย่างเงี้ยพี่รู้สึกถึงแบบ ยังรู้สึกถึงพลังของแบบแฟนๆที่เขาแบบเฝ้ารอเราอยู่เลยอะไรเงี้ยรู้สึกถึงกำลังใจที่เขาส่งให้มาแล้วก็แรง support ที่มันมากขึ้นมากขึ้นทุกครั้งที่เราไปอะไรเงี้ยดีใจมากๆครับที่ได้กลับไปเจอทุกคนอีกครั้งครับ
แล้วเขาตะโกนเรียกชื่อเราว่า
บางคนก็ร้องไห้ด้วยอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเออจริงๆเหมือนพอสิ่งที่เขารอเรามา3ปีอะไรอย่างเงี้ยเราไม่ได้ไปทำ mission ตรงนี้ให้กับเขาแล้วด้วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จริงๆเราตัวเราเองอ่ะเราก็รอมา3ปีเหมือนกันนะที่จะได้มาเจอพวกเขาด้วยครับผม
อันนี้คือความประทับใจเลยใช่ไหมครับที่ได้พบปะแฟนๆที่นั่น
ใช่ครับจริงๆเป็นความประทับใจจริงๆไม่ใช่แค่ festival ที่นี่นะครับผมหมายถึงทุกที่เลยที่เรามีโอกาสได้เจอแฟนๆต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยครับผมต่างชาติอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าเออมันไม่ได้มีโอกาสบ่อยๆที่เราจะได้ไปเจอเขาทุกๆครั้งที่เจอเขาเราก็รู้สึกว่าเออเราประทับใจ
อย่างครั้งที่สองไปครั้ง
ในตัวเขาตลอดเลยครับผม
อย่างครั้งที่สองไปครั้งนี้เป็นไงบ้างครับคุณแม่จีนจัดหนักกว่าเดิมไหมครับ
ก็คล้ายๆเดิมนะครับผมก็จริงๆพี่ว่า เขาก็ยังให้แรง support ที่ดีเสมออะไรอย่างเงี้ยยังมี project ต่างๆอะไรเงี้ยที่เขาแบบพยายามทำให้เราทุกครั้งที่เราไปด้วยครับผม
ได้เห็นอะไรบ้างโปรเจกต์ที่เขาบอก
ก็จะมีธงบ้างมีแบบ standee บ้างอะไรอย่างเงี้ยครับผมทุกครั้งที่ไปก็จะมีอะไรแบบเป็นกิมมิคเล็กๆน้อยๆที่เขาแบบทำให้ก็น่ารักครับ
feedback ดีขนาดนี้เป็นต่อไปดูมายังครับคุณเรา
ก็จริงๆมี plan ว่าจะที่คุยไว้อยู่ด้วยครับผมยังไงก็รอติดตามแล้วกันครับภายในปีนี้แหละครับ
แต่คราวที่แล้วที่ได้ไปขึ้นอะไรเงี้ยได้มีการแบบว่าได้พักผ่อนได้ไปเที่ยวหรือได้ไปช้อปปิ้งอะไรเงี้ยมีเวลาไหมครับ
ไม่เห็นได้ไปเลยอ่ะไม่เห็นได้เคยไปเลยก็
อ๋อ
ก็คือไปทำงานอย่างเดียว
ไปทำงานปกติก็ส่วนใหญ่ถ้าไปก็ไปทำงานตลอดอย่างเงี้ยครับช่วงนี้ยุ่งๆด้วยก็ยังไม่มีเวลาแบบไปถึงแบบไปพักอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ก็ตารางเราแน่นไงลูก
มันโทษผู้จัดการอ่ะ
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว เออแต่เราต้องหาเงินช้อปปิ้งไงลูก
ใช่เราช้อปปิ้งเยอะไง
เออ
ครับ
แล้วยังมีเดินสายไปพบปะแฟนๆที่ต่างประเทศอีกไหมครับ
เดี๋ยวจะมี plan ตามออกมาเรื่อยๆครับผมประมาณช่วงปลายปีนี่แหละครับช่วงใกล้ใกล้ๆปลายปีนี้ใกล้ๆนี้แล้วด้วยจริงๆ
จะบินบ่อยปะ
ใช่ช่วงนี้ก็จะบินบ่อยมากขึ้นครับผมช่วงนี้ก็จะเป็นงานต่างประเทศซะส่วนใหญ่ครับ
ต้องรู้
แล้วตอนนี้คิวสรวนไหมคะ
จะรวนไหม
เพราะว่าจากล่าสุด
ล่าสุด
ที่โดนยกเลิก
MU แม็กกำลังเลิกกันเลย
อ๋อก็สรวนไหมพี่ว่าเหตุการณ์อย่างนี้ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นหรอกครับผมจริงๆแบบเขาก็พวกเราทุกคนก็พยายามทำงาน work กันตรงนี้กันหนักมากครับผมก็สรวนไหมอาจจะสรวนที่ว่าช่วงนี้แบบทำงานเยอะวุ่นๆนิดนึงเบอร์เบอร์หน่อยๆ
อ่ะฝั่ง
เราตกใจไหมทีแรกพอเห็นมันเกิดอะไรขึ้นเพราะมันก็ใกล้จะถึงงานคอนอยู่แล้วอะไร
แต่อยู่ๆก็กลายเป็น
พี่ว่ารายละเอียดต่างๆอะไรเงี้ยก็ตามที่ทางบริษัท247ใช่ไหมครับผมประกาศเลยครับผมเรื่อง detail อะไรต่างๆคือทางตัวเพลงแล้วก็ทางบริษัท พีพีกฤษฏ์ เอนเตอร์เทนเมนต์เนี่ยให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีมาตลอดนะครับผมแล้วก็ทำตามข้อสัญญาข้อตกลงทุกๆอย่างมาตลอดครับ
มันมีสัญญาณอะไรบอกก่อนไหมครับพี่ว่าก่อนที่จะยกเลิก
เราแค่
จริงๆพี่ก็รู้ไม่ ไม่นานไม่ต่างจากที่ทุกคนรู้นะครับพี่ก็รู้ก่อนจริงๆประมาณแบบโอ้สองวันหนึ่ง2วันอะไรอย่างงี้เหมือนกันครับผมว่าจะมีการยกเลิกMUT Max เกิดขึ้นครับ
เสียดายโชว์ไหม
อย่างดราม่า
ก็เสียดายนะก็เตรียมโชว์ไว้แล้วด้วยจริงๆเราก็ซ้อมไปแล้วสักแบบประมาณแบบส่วนหนึ่งแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อย่างดราม่าที่มันออกมาว่าเออไม่มีรูปเราบนบัตรแข่งแล้วแฟนๆมันตรงนี้ก็บอกเป็นส่วนหนึ่งเลยที่ทำให้ต้อง ยกเลิก
จริงๆพีไม่รู้นะครับว่ามันเกี่ยวไหมว่าตรงนี้เป็นส่วนที่ต้องยกเลิกอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าจริงๆตามที่เราตกลงกันไว้หรือตามที่เราคุยไว้คือจริงๆพี่รับงานนี้ไปในฐานะ guest คนหนึ่งที่ไปขึ้นโชว์โชว์นี้แล้วก็ต้องทำโชว์โชว์นี้ด้วยครับผมเราไม่ได้รู้มาก่อนว่าจริงๆมันจะมีในเรื่องของบัตรแข็งมันจะมีเรื่องของ benefit หรือว่าเป็นเรื่องของแบบการทำที่เป็นเหมือนคอนเสิร์ตอะไรอย่างเงี้ยอันเนี้ยสิ่งเนี้ยเราไม่ได้รับรู้มาตั้งแต่แรกครับผมเราก็ทำโชว์แล้วก็ทำหน้าที่ของเราในส่วนที่เรารับผิดชอบให้ดีที่สุดครับ
อย่างทางค่าย
เรียกว่าไม่ได้อยู่ในข้อตกลงที่เราได้มีการแบบพูดคุยกันแล้วใช่ไหม
จริงๆไม่ได้อยู่ในข้อตกลงแน่นอนครับ
ก็ชัดเจนตามที่เขาออกมาชี้แจงใช่ไหมครับพี่ครับ
กระทบผลกระ
ใช่ครับก็ตามที่เขาออกมาชี้แจงเลยครับผมก็ชัดเจนตามนั้นเลยครับ
มีอะไร ส่งผลกระทบกับทางทีมงานของเรา
ก็จริงๆว่าพี่ว่าไม่มีผลกระทบหรอกครับผมจริงๆพี่ว่าทุกๆคนก็ตั้งใจทำงานกันทุกคนไม่ได้อยากให้สิ่งนี้เกิดขึ้นหรอกครับแต่ทางบริษัท247ด้วยพี่ว่าพี่ก็เชื่อว่าเขาก็ไม่ได้อยากให้สิ่งนี้เกิดขึ้นด้วยครับผม
แล้วความรู้สึก
มีโอกาสได้คุยกับแฟนๆไหมคะอย่างที่บางคนก็ไม่พอใจมาตกรอบแทนเราไม่มีรูปเราตรงนี้
จริงๆจริงๆพี่ว่าพี่สงสารแฟนๆที่เขามาจากต่างประเทศมากกว่าครับผมที่เขาจองตั๋วจองบัตรมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยบางคนคือไม่ได้มาแค่แบบในประเทศอะไรอย่างเงี้ยบางคนต้องบินมาบางคนมาจากแบบประเทศนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยพี่สงสาร แฟนๆมากกว่าที่แบบเหมือนเขาแบบเขาตั้งใจมาดูเราแล้วก็สุดท้ายงานนี้ได้ถูกการยกเลิกเกิดขึ้นครับ
แล้วความรู้สึกเราเป็นไงบ้างเพราะเราเตรียมโชว์ไว้แล้วแล้วก็แฟนๆเรียกร้องมาตั้งแต่2-3 ปีแล้วที่อยากจะให้เราไปร่วมงานกับทาง MUT ด้วยแล้วถึงวันนี้
MUT ใช่ไหมครับ
กับยก
ก็เสียดายครับเสียดายที่เราก็พยายามคิดโชว์มาแล้วแล้วก็เป็นโชว์ใหม่ด้วยที่เรายังไม่เคยโชว์ที่ไหนเลยอะไรเงี้ยเป็นเพลงใหม่ด้วยอะไรเงี้ยครับผมก็เสียดายนิดหน่อยแต่ว่าโอเคไม่เป็นไรอุบัติเหตุว่ามันเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นแล้วก็ เดี๋ยวเอาโชว์นี้ไว้ในแบบเอาไว้ใช้แบบโชว์อื่น
เออมันก็แอบมีดราม่าที่แบบว่าแฟนคลับเรากับแฟนนางงามนี่แอบ
อ่า
ตีกัน
หยุมกันนิดนึง
รอมีตีกันด้วยล่ะ
มีหยุ่มมีหยิกกันอยู่
ก็ อย่าตีกันเลย รักกันไว้ดีกว่า
เออ
พี่รักทุกคน
อยากฝากอะไรถึงแฟนนางงามกับแฟนคลับเราบ้างนะ
ขอบคุณแล้วกันครับ ขอบคุณที่ตั้งใจมาดูโชว์ MUT Max นี้ด้วยนะครับผมขอบคุณที่แบบให้การ support ตัวพีด้วยแล้วก็ทาง MUT ด้วยนะครับ จริงๆ พี่ๆแบบทางทีม MUT เนี่ยน่ารักทุกๆคนเลย แม่ปุ้ย พี่แอน หรือว่าแบบพี่ๆนางงามทุกๆคนอะไรอย่างเงี้ยพี่ว่าเชื่อพี่ว่าเขาน่ารักมากๆแล้วเป็นคนที่มีความสามารถนะครับผม
ได้คุยกับแม่ปุ้ยยังครับ
ได้ที่จริงได้แม่ปุ้ยได้ติดต่อมาแล้วนะครับได้โทรมาแบบว่าแบบเหมือนแบบเป็นยังไงบ้างนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยมาถามไถ่ก็น่ารักมากๆครับผมก็โอเคครับพี่ว่าจริงๆไม่มีใครอยากให้เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นหรอกจริงๆนะครับก็ย้ำอีกรอบแล้วกัน
อ๋อ เกี่ยวกับเรื่องนี้ใช่ไหม เห็นแม่ปุ้ยบอกว่าอยากจะร่วมงานกับน้องพีพีแต่ว่าไม่รู้ว่าจะร่วมงานในส่วนไหน
โอกาสจะมีไหมนะ
ในฐานะผู้เข้าประกวดเหรอ
จะมีโอกาสไหม
เอ
ฮะ
อจะลงเลยเหรอลูก
ก็ที่จริงพี่ว่าถ้ามีโอกาสก็อยากร่วมงานอยู่แล้วครับผมเวที MUT อะไรเงี้ยพี่ก็เห็นมาตั้งแต่เด็ก ๆ แล้วอยากก็พี่เชื่อว่าแบบถ้าครั้งหนึ่งแบบได้ไปร่วมงานด้วยกันก็จะเป็นโอกาสที่ดีมากๆครับ
ปีนี้จะมีสิทธิ์ลุ้นไหมครับเพราะยังเหลืออีกสองสาม
ลุ้นมงสามเหรอ
รุ่นเราจะได้ร่วมแจมบนเวทีจะมีไหมครับโอกาส
อ๋อ
อ่า
ก็ฝากไว้ละกันนะครับก็ฝากทางผู้ใหญ่ละกันครับผม
ประมาณ
ครับ โอเคครับขอบคุณครับ
ติดตามข่าวบันเทิงได้ที่NineEntertain ทุกช่องทาง กดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะ